ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ 28 วัน
มันเกินอยู่แล้วนี่มัน78วันแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
ถ้ายิ่งเกินมันก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่
แต่มันไม่น่าจะต่ำกว่า325หรอกมั้งพี่
มันต้องไม่ต่ำเนี่ยมันต่ำไม่ได้มันต่ำกว่า 325ไม่ได้
มันต่ำกว่าไม่ได้ มันให้เป็น326ก็จบ แต่มันต่ำกว่า 325ไม่ได้
ถ้าจะให้ดีต้องให้มันอยู่ในเกณฑ์เลยถึงจะดี อายุที่28วันแล้วเรามาไล่ยิง อย่างเงี้ยถึงจะดี
ก็อยู่ที่เจอหินไม่เจอหินอีกแล้วพี่ ถ้าเจอหินมันก็จะแข็งหน่อย ถ้ายิงลงไปไม่เจอหินปูนก็ไปตามสเต็ง
เพราะว่าถ้าดูจากวันที่ไออันรายงานของเทคนิคอันเก่าเนี่ยมันถูกรื้อไปแล้วมันคือถนนซีกนี้
อืม
ประมาณ
แล้วไอ้ตัวนี้มันตัวเก่าหรือตัวใหม่
500 เมตร มันตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ยพี่ ต้องคุยตรงๆว่ามันไม่ได้มีการเทคอนกรีตในวันดังกล่าวพวกนี้
อ๋อ
ถนนผมทำเสร็จไปตั้งแต่วันที่31แล้ว
แล้วเขาเก็บลูกปูนไว้กี่ลูกอะกี่ชุด
ลูกมันมีชุดเดียว แต่มันไม่ได้ตรงไงพี่ มันไม่มีวันมันไม่ได้ทำถนนวันเนี้ย ผมเพิ่งเห็นตอนนี้ว่าผม
เขาไม่ได้เก็บหน้างานเหรอ
ฮะ
เขาไม่ได้เก็บหน้างาน
อันนี้ไม่ทราบครับ ต้องบอกว่าไม่ทราบครับเพราะว่าวันที่ผมมาดูผมไม่เจอลูกปูน
เออ แล้วปัญหาที่เกิดตอนนี้คือ
ปัญหาที่เกิดก็คือผมคณะกรรมการมี
อืม
มตินี้ประชุมว่ามันไม่แข็งแรง ไม่แข็งแรงคือดูจากสภาพ ใช้ความรู้สึก
แล้วก็
ตามสภาพคือที่เห็น
วันที่ตรวจอะ เจาะลูกปูนขึ้นมาแล้ว มันแหลก
ลูกปูนมันแตกพี่
มันแตกอะ
อืม
ถนนภายนอกมองดูแตกแล้วเจาะขึ้นมาได้ความหนาได้อะไรได้แต่พอ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ความแรง
บีบจับนี่มันเป็นแหลกเป็นแหลกคามือเลยนะคะ
มัน
ก็เลยนี่แหละค่ะต้องเลย
ไม่เป็นมันไม่เกาะตัว
ต้องพึ่งโยธาค่ะให้เข้ามารับรองหน่อยค่ะ ทีนี้วันนี้พี่ถือหนังสือตอบกลับมาด้วยไหมคะ
หนังสืออะไรครับ
ที่ทางอบตทำเรื่องไปอะค่ะว่า
อ๋อเอามา
อ๋อค่ะ
เนี่ยมีทั้งฉบับใหม่ฉบับเก่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีหนังสือเราไม่ได้หนังสือต่อ
เพราะว่า
หนังสือต่อไม่ได้
ฉบับใหม่ที่ว่า
อืม
ไปทวงถามอ่ะ
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็รอไอ้ตัวนี้อยู่ไง
ค่ะ
รอไอ้ดูผลทดสอบคอนกรีตเห็
พี่เขาไม่ส่ง
นน้องเขาว่า
พี่
อืม
พยับไม่ส่ง
อืม
แล้วพอตัวเก่าเนี่ยผมก็เลยไปขอสำเนาตัวเก่ามาสำเนาตัวเก่ามันไม่ถึงแต่พี่เขาก็บอกว่ามันเป็นเส้นที่รื้อไปแล้ว
อืม
ก็เลยเขาเพิ่งเอานี้มาให้ผมเมื่อสักวัน พฤหัสวันศุกร์นี้แล้วมั้ง
อืม
ใช่ไหมรับหนังสือวันพฤหัสไม่พฤหัสก็ศุกร์นี่แหละ2
น่าจะพฤหัส
วันนี้แหละ นี่พอหนังสือมาเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นวันที่เขาก็เสียไปแล้วว่าวันที่มันไม่ได้เกิดจากวันที่ไทยคอนกรีต
อยู่ที่ในแฟ้มห้องพี่โออะค่ะ
อืม
ก็คือวันที่มันไม่ตรงกับวันเท
ใช่ครับ
ตอนเนี้ย ถ้าจะยิง ปูนมันตากฝนอยู่ทั้งวันทั้งคืนอะ พอยิงไปมัน ค่ามันอ่านไม่ได้ ถ้าจะให้ดีก็คือตากแดดไว้สัก2-3 วัน ถึงจะดูค่าตรงนั้นได้ ก็เหมือนคนคอแห้งอะ เวลาได้น้ำทิ้งก็จะเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้พอมายิงปุ๊บ ค่ามันจะไม่ขึ้น
อืม
มันเหมือนกับอายุก้อนลูกปูนที่แช่ไว้28 วัน พอครบปุ๊บเอาออกมากดอะไรประมาณนั้น เอาออกมากดก็ต้องทิ้งไว้1 วันให้น้ำมัน
ให้มันคายน้ำ
ระเหยออกให้หมด นี่ฝนมันตกมันแช่น้ำไว้อะ พอยิงไปมันค่ามันไม่ขึ้น
เพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกพี่เอคอนกรีตว่าพี่ฝนมันตกนะ
อืม
พี่จะให้ผมเข้ามา mark จุดไหมหรือว่าเลื่อนไปก่อนเขาบอกว่าไม่เลื่อน จริงๆผมก็ไม่อยากจะคุยกับเอคอนกรีตนะเพราะว่าเอคอนกรีตอ่ะมันคือบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาของอบต ผมบอกพี่ฝนมันตกนะผมบอกแต่เมื่อวานแล้วผมว่าตากฝนตากแดดอะ
มัน
mark
mark ไว้ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ามันยิงไม่ได้ก็ไปยิงวันอื่นได้อยู่แล้ว
ไป mark ไว้ก็ให้เขา mark ไว้นี่แหละ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเราดูวันกันใหม่ไหมหรือว่ายังไง
พี่ต้องการที่มันเป็นแบบไหน แห้งไปเลยใช่ไหม หมายถึงตัวพื้น
ก็น่าจะให้ทิ้งไว้สัก2 วันอะเป็นอย่างน้อย
คือถ้าไม่โดนฝน2 วัน
มันเป็นไปไม่ได้ฝนมันตกทุกวันอ่ะมันตก
เออประมาณ
อืม
ทุกวันมาเป็นเดือนแล้ว
ก็นั่นดิ ก็นั่นดิ
แล้วยิ่งนานไปพายัพโยธาก็เสียค่าปรับไปเรื่อยๆผมเป็นคณะกรรมการบริหารสัญญาผมก็มีความผิด นะวันนี้คือที่ผมมาเนี่ยเมื่อวานก็มีชาวบ้านเขาบอกว่าโน้ทำไมถนนมันพังผมก็เลยเชิญผู้ใหญ่มาเชิญสมาชิกมาว่าถ้าโยธายิงผ่านผมจะเซ็นรับนะ เพราะว่าเนี่ยผมถือว่าผมทำถึงที่สุดแล้วคือผมดูด้วยสายตานะมันไม่ผ่านผมบอกโยธาผมบอกพายัพเลยว่าเส้นที่ผมให้รื้อผมไม่รับ มันล่วงเลยมาเนี่ย78 วันวันนี้79 วันวันนี้แล้วเนี่ย
โอ้
ถ้าพี่จะรอให้มันแห้งมันอากาศผมว่าโอกาสยาก
น่าจะยิงไม่ได้ เพราะว่าค่ามันไม่อ่าน
กลางวันเนี่ย มันอาจจะไม่ตกเดี๋ยวพอบ่ายมันก็ตกมันเป็นอย่างเงี้ยมาร่วม2 เดือนแล้วไหม
ใช่ค่ะ
ร่วม2 เดือนแล้ว
ประมาณเดือนกว่าๆอืม
แล้วพอยิ่งปล่อยไปคือวันที่ผมตรวจรับถนนมันไม่ได้แตกขนาดนี้นะ
อือฮึ
ตอนนี้ถนนมันแตกเพิ่มเยอะมากเลย
ไอ้กรณีแตกเนี่ยมันเป็นที่ ส่วนหนึ่งเป็นที่คนเทกับการวางเหล็ก ที่ว่ามันแตกวิ่งข้ามไปนะ
อ่าพี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูความกว้างของไอ้รอยแตกด้วยแล้วก็ความลึก
อ่า
มันกว้างขึ้น
เหรอ
ครับณปัจจุบันมันต้องบอกว่ามันกว้างขึ้นอย่างเช่นตรงนู้นที่ผมเจาะแล้วมาเป็น
ผมว่าต้องเอาคอนกรีตให้มันแข็งกว่านี้ก่อน
ลุยเป็นขุยเลยคือถนนเนี่ยเส้นเนี้ย ซีกนี้นะซีกซ้ายนี่พี่ทำไปแล้วเสร็จแล้ว
แล้วได้ให้เขาแก้ไขไหมอะ
พี่ลอง
อะไรนะครับ
ให้เขาแก้ไขว่า
พี่พี่ พี่ลองคุยกับพี่หนุ่ม
ใช่
พี่แบ๊ก
ครับพี่ ครับพี่ คือคนที่พี่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของโยธาไงที่เขาบอกมันเช็คไม่ได้ แล้วผมก็ไม่มีความรู้ด้านช่าง ว่ามันเช็คได้ไหมแต่คือถ้าถามผมเนี่ยตามหลักที่เป็นที่เรียนมาที่พอรู้คร่าวๆเนี่ยคือในเมื่อมันเซ็ตตัวแข็งไปแล้วมันจะไม่กลับมา เออผมรู้แค่นี้เออ อืม ครับ
ร้อนนะคะ
อืม ครับ78 วันวันเนี้ยครับ78ครับ ครับ แต่มันยิงค่าเฉลี่ยได้อยู่นะพี่ถูกไหม ครับ อืม
โอ้พี่
<laughs> ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับครับใช่ครับ ได้ได้พี่ ครับนะผมก็อยากรู้เพราะว่าถ้าปล่อยเนิ่นนานไปมันก็คาราคาซังไม่จบสักที
อ๋อ นี่ ตรงที่เวลา
อืมอ๋อโอเคขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมโทรหา
ใหญ่ เออ จะไปรู้ รู้จัก รู้ข้อมูลตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
คือข้อมูลปัจจุบัน
อ่า ครับพี่ ได้ได้ครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
จับ
ครับ
ไปลงที่แล้วก็ต้อง ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องตามมาดูเดี๋ยวนะ
อืม ครับ ครับ
ที่แรกก็เอานี้แล้วก็
ไปเอาใบมีดก่อนแล้ว
ให้ดูตอนอยู่บริษัท
ครับ
พี่ขับรถมาเองเหรอ
โอเคขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวมีอะไรผมเดี๋ยวโทรกลับครับครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเข้า
พี่ต้องยิงให้ผมดูอะ ถ้ามันไม่ขึ้นพี่ยิงให้ผมดูหน่อยว่ามันไม่ขึ้น
ได้ได้